สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดูโต๊ะสนุกพ่อตาผมนะ ทำเอง <laughs> ดูแกทำเองว่ะตอนแรกเป็นขาเหล็ก มันโยกเยกได้ครับ แกก็เลยใส่ขาไม้เลย ดูดิ งบประมาณ สี่ห้าพัน อันนี้ทำเองนะ ชิ่งนี้ก็น่าจะซื้อมาครับ แล้วก็สักหลาดก็ซื้อมาทำเองครับ ดูที่เก็บลูก นี่ น่าจะมีขายใน Lazada นะ เนี่ย พื้นเป็นพื้น พื้นปูนหรือเปล่า น่าจะพื้นปูนนะครับทุกคน ดูอะ โต๊ะแปด ว่ะจะทำได้มาตรฐานนี่เลย ดูที่วางเลสครับ นี่ ลูกก็ไม่รู้ลูกอะไร น่าจะลูกธรรมดานี่แหละมั้ง พอซ้อมมือได้ครับ นี่ดูโคมไฟ โคมไฟก็ทำเองนะ แกเอาเหล็กอะไรวะมาทำเนี่ย โอ้โห มาตรฐานนี่ดี นี่เปิดไฟให้ดู นี่ เปิดไฟ เปิดได้นะครับ ของแท้อีหลี อันนี้ก็ตั้งระดับน้ำเรียบร้อย อันนี้ก็ทำน่าจะเกือบเป็นปีแล้วมั้ง สวยอยู่ครับ ถ้าพื้นที่เล็กๆก็โต๊ะแปดก็พอละ ถ้าโต๊ะสิบสองมันต้องใช้พื้นที่ใหญ่ ดูข้างล่าง นี่เลดโกงอยู่ทางนี้ สวยป่ะ พอได้เล่นอยู่ครับ <laughs>